สวัสดีครับ ผมจะพาท่านผู้ชมมาดู ตัวถ่วงเพลาของ บี ที ห้าสิบ โฟร์ รุ่นปี สองพันสิบสอง เดี๋ยวเรามาดู เลยครับ เนี่ยครับท่านผู้ชม อันนี้ผมเอ่อ จะติดกล้องไว้ที่ ใต้ท้องรถเพื่อที่จะส่องดูตัว balance เพลาตัวนี้ตัวถ่วงเพลาตัวนี้ว่ามันจะมีความผิดปกติหรืออะไรยังไงหรือเปล่านี่ดูว่าถ้าเราขับไปเร็วๆผมจะใช้ความเร็วในการขับ คอยดูว่า มันจะมีความสั่นสะเทือนอะไรประมาณไหนหรือเปล่าครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันครับผม
ถ่ายคลิปเหรอ ถ่ายคลิปเหรอ
ใช่แล้ว
อันนี้ถังน้ำมันใช่ไหมเนี่ย
เดี๋ยว อันนี้ เรากำลังจะ ทำการถอดออกมา ซ่อมแซมนะครับ นี้ก่อนที่เราจะถอดอันดับแรกเลย เราต้อง mark เอาไว้ก่อนนะครับ mark mark ตำแหน่งมันไว้เวลาเราประกอบคืนเนี่ยมันต้องประกอบให้ ตรงกับตำแหน่ง ตำแหน่งของมันเนี่ยสังเกตว่ามันจะมีเพลามันจะมี mark เอาไว้นะครับ mark mark สีเหลืองเอาไว้นั่นหมายถึงว่ามันเป็นจุดเบาเขาจะใส่เพื่อจะ ให้ตรงกันกับจุดหนักของ ตัว balance เพลาตัวนี้ครับเพื่อที่จะให้มันลดการสั่นสะเทือนลงตัวนี้มีประโยชน์นะครับตัวนี้เพราะเราไม่ฉะนั้นเราอย่าถอดออกนะครับถ้าไม่จำเป็นแต่ถ้ามันหลวมมากๆเรายังไม่ได้เปลี่ยนต้องถอดออกนะครับเพราะว่ามันจะทำให้ตัวอื่น สั่นสะเทือนมากก็ต้อง ขีด mark ไว้ก่อนครับ mark mark ตัวตัวเพลาเรา mark ตัว balance เพลา แล้วก็ mark ที่ เสื้อเกียร์ mark ให้รู้ครับว่ามันมันต้องอยู่ตำแหน่งตำแหน่งนี้ตำแหน่งที่ตรงกัน เนี่ยครับอย่างนี้ อ่ะ mark mark มันต้องอยู่ในตำแหน่งตำแหน่งเดียวกันนี้ อ่ะแล้วเราก็ทำการ ถอดได้เลยครับผม เอาไปเจ๊มา
เพราะทำอะไร ถ่ายคลิปเหรอ
อ่ะ
อ๋อ YouTube ใช่ไหม
หลังจากถอดมาแล้วนะครับนี่ก็สภาพมันก็จะเป็นแบบนี้ จะหลวมๆต่อไปก็จะเป็นการ แก้ไข ไม่รู้ว่าจะ เชื่อมได้หรือเปล่าครับ เราจะอาศัยการเชื่อมเอาให้มันยึด เนี่ย หลวมหลวมเนี่ย แล้วเราจะ ลองเชื่อมดู ให้มันประกบติดไปเลย ตอนนี้เรากำลังจะทำการเชื่อมนะครับเรา วางเหล็กเป็นระดับ ซึ่งออกมาให้มันพอดีกันกับ ระดับยางยางที่อยู่ข้างใน เป็นระดับเดิมที่เรา ที่เป็นตัวใหม่ อันนี้เราจะกำลังจะโมให้มันอยู่ในระดับเดียวกัน อันนี้เรากำลัง ตอนนี้กำลังอยู่ขั้นตอนการเจียเจียแต่งให้มัน พอดีให้มันดูดูไม่น่าเกลียดนะครับ เนี่ยไอ้ที่ที่เราเชื่อมแล้วมันมีตุ่มออกมาเนี่ย เราจะต้องเจียแต่งมันให้มันอยู่ใน กรอบของแหวนรอง หลังจาก เจียเสร็จแล้วมันก็จะได้ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ มันก็จะติดทุก ทุกมุม แล้วทีนี้ เราก็ต้อง พ่นสี เพื่อป้องกันสนิมที่เกิดจากรอยเจียของเรา เราต้องพ่นพ่นสีทับตรงที่ เราเจียป้องกันสนิมครับ ต่อไปนี้ก็เป็นขั้นตอนการประกอบนะครับเราต้องเอา mark ที่เรา mark เอาไว้ตั้งแต่ที่แรกตอนที่เราถอด นี่ mark mark สีเขียว แล้วก็อีกฝั่งหนึ่ง ที่อยู่ฝั่งนี้ อยู่อีกข้างหนึ่งเราต้องเอา mark ให้มันตรงกัน แล้วก็มาดูที่เรา mark ไว้ที่เสื้อของเกียร์ ว่าตำแหน่งมันตรงกันไหมถ้าตรงเราก็ใส่ไปเลยครับ
ដាក់ណត់ទៅលើ ให้น็อตដាក់បានประตูសិន
ตอนนี้ก็กำลังประกอบ เอา เข้าที่หนึ่งนะครับ ขันให้แน่นๆ ระวังนิดนึง ขัน เราต้องออกแรงนิดนึง เพราะว่าเดิมทีมัน แน่นมาก โอเคไปเลย ถ่ายไปยังติ นี่นะครับ หลังจากที่เรา modify เสร็จแล้วก็ดู ตึกเลย แน่น ทุกอย่างอยู่ มาร์กตรงจุด ทุกอย่าง เดี๋ยวเราจะมา ดูว่าเวลาเราขับขี่แล้วมันจะ เป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองเทสดูนะครับว่าหลังจาก ที่ ติดตั้งเรียบร้อยแล้ว เราจะลองขับดูอีกว่ามันจะปกติหรือเปล่า
คือเทียบกาเอง บอลเจนกตีแล้ว
ฮะ
บอลเจนกตีเต็งกันเลย